สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมกับเบนจี้กำลังเดินทางไปที่ไหนจี้
ไปที่ชัยภู
อ๋อไปทำอะไรชัยภูมิ
ตกหลุมรักลูก
คือคนขายของอ่ะ <laughs> กำลังกลับสีคิ้วครับ วันนี้เราจะกลับบ้านกันนะครับ เป็นไร
ก็กลับบ้าน
พาเบนจี้กลับไปหาสาวอยู่บ้านครับ ไปหาน้องตี
น้องมวย
ไปน้องติติ่งติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่ง ครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ ผมมีของขวัญรางวัลเล็กๆน้อยๆจะให้เบนจี้นะครับ ตาม
ไม่อยากรู้
สินน้ำใจ จี้ นี่ก็เป็นรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเว้ยจากเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า
เล็กน้อยจริง เล็กน้อยมากเลยไม่เคยได้รางวัลใดเล็กน้อยขนาดนี้มาก่อน
เฮ้ยที่นายดูแลเราอย่างดีมากเลย
กูตั้งใจขับรถทุกวันทุกวัน
เออขอบคุณนายที่นายรักเราและดูแลเรามานะเว้ย
รางวัลเล็กน้อย
มึงรางวัลอันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เราตั้งใจ คิดมาตั้งนานแล้วนะว่าจะให้เนี่ยเชื่อไหมคิดมานานมาก
กูขโมยเงินมึงกูยังได้หลายกว่านี้อยู่แล้ว
อ่ะเพื่อน
เอามา
เก็บไว้ดีๆนะเว้ย
มันจะไปให้หมูหยก
อ๋อเปต่อเหรอ
เป็นต่อ20 บาทเนาะเล็กๆน้อยๆเหมือนกันจะบอกน้อง
น่ารัก ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้สำหรับมาลัยออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จากแม่น้อยจากไต้หวันนะครับ จากพี่นิดเกาหลี แล้วก็ขอบคุณแม่ตายจากสวีเดนนะครับ ขอบคุณพี่ปุ๋ย พี่กุล พี่แหวว พี่บอสนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
เยอะนะ
น้อง
น้องจุ๋ม
น้องจุมอะไรนะ
เยอะอย่าง
อะไรยุ่มยมเงียมมาเลยนะปอมแปมเออนั่นแหละครับ
น้องจุ๋ม
ปอมแปม
จุ๋มจิ๋มสกลนคร
สกลนครนะครับ แล้วก็
แม่มน
ขอบคุณแม่มนขอบคุณแม่นุชพี่นุชพี่นุชขอบคุณพี่นุช แล้วก็
คนที่เอาโอนมาเยอะแต่
คนที่โอนมาเยอะอีกครับ แต่ว่าไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ไม่ได้แจ้งมา
เยอะมาก
ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจในวันนี้นะครับ